อันนี้เรามาอยู่ที่ วัดกลางคลองสระบัวนะครับ หลวงพ่อทันใจนี่เองครับ ว่ากันว่า ขอพรอะไรก็ได้สมดั่งใจทันใจทุกประการนะครับ ก็หลวงพ่อทันใจเนี่ยครับ แล้วก็มี วันนี้เรามาทำภารกิจด้วยครับ ก็คือ พี่ที่ทำงานนะครับ ของผมเนี่ย ได้ฝาก แผ่นยันเนี่ยครับ ทำปัญโยพลังแผ่นดินพลังมงคลจักรวาลนะครับ ไว้ใต้ฐานหลวงพ่อทันใจนะครับ หรือว่าถ้าเจอพระอยู่ที่นั่นก็ถวายพระนะครับว่า ให้นำไปไว้ใต้ฐานหรืออะไรประมาณนี้ครับเนาะ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะผมก็ไม่รู้ว่า โบสถ์อยู่ตรงไหน <laughs> อ๋อโบสถ์อยู่นู่น นู่นตรงนู้น
เป็นลูกจอดไกลมั้ง
เอาก็ไม่รู้เนาะมาครั้งแรกเหมือนกันเนาะ นี่ครับ
ร้อยไม่จ้อง
เหมือนเคยเห็นเป็น ไวรัลช่วงหนึ่งครับ เห็นใน TikTok ในข่าวเนาะว่า มากราบขอพรเนี่ยคือได้สมพรปรารถนาแทบทุกคนเลยนะครับ ทันใจตามสมชื่อของพระหลวงพ่อทันใจเลยนะครับ ผมมาเนี่ยก็4 โมงแล้วนะดีนะที่วัดยังไม่ปิด ก็ถือว่ามาทันนะครับ อย่างน้อยผมก็มาทำภารกิจทันนะ <laughs> นี่ก็เป็นวัดที่3นะครับที่ได้มา โอ้มีโบสถ์เก่าตรงนี้ด้วยผมไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร นี่นะครับรอบๆวัด กว้างนะครับ กว้าง เอา เข้าทางไหนแล้วทีนี้ อ๋อเข้าทางนู้นนะครับ เข้าทางนี้ก็ได้ครับ
ไหว้ตรงนู้นเลยลูก
ครับ
ไหว้อกไหว้วิหารนู้นเลย
วิหารนู้น
เพราะว่าอันนี้ติดเปิดแค่จำลองเหมือนกันมีดอกไม้ธูปเทียนเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้จำลองคนเยอะไง
หลวงพ่อทันใจอยู่ในนี้ไหมครับ
นู่นองค์จริงองค์ปลอมเหมือนกันหมด องค์จำลององค์จริงนี่ก็องค์จำลองเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
แต่นู้นให้ดูทีเดียวเลยเสียทีเดียวไม่ต้องมาเสียสองต่อ
<laughs> ครับ
มันงั้นต้องเสียสองต่อ
โอ้ย
ก็ปิดแล้วนะ
เออ ก็เรามาเย็นไปนะครับ เขาให้เราไปไหว้วิหารนู้นแทน
เนี่ย
อ๋อวิหารใหญ่เนี่ยครับ เหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกัน เราศรัทธาไหว้ตรงไหนก็ได้ครับ
จะทิ้งแล้วนะ
นี่ครับเป็นวิหารตรงนี้แทนนะครับ ที่ให้มากราบไหว้
ไปวัด ไปวัดอาสมเจ้าสัว
ไม่เอาไม่เอา
ไปหากุมารเจ้าสัว
ไปที่สุดท้าย
เดี๋ยวไปจับ
ไปวัดพระศรีเมน
ไปวัดสีเมน
เฮ้ย ต้องเอาแล้วแหละ มีไหม ดอกไม้ธูปเทียนตรงนู้นนะ20 บาท แล้วก็จุดดอกไม้ ธูปเทียนนี่ทำบูชาก็มีตรงนี้ส่วนดอกไม้เนี่ยไว้ด้านในนะนี่ข้างใน โอ้เข้าทางนี้ตามลูกศรนะ พวงมาลัย โอ้ เดี๋ยวพามาดูพระเครื่อง โอ้มีอธิษฐานยกช้างด้วยครับ เซียมซีแล้วก็ลูกปิงปอง วันนี้พี่ทีมงานนะครับได้ มอบแผ่นยันนี้นะครับประดิษฐานไว้ที่ใต้ฐานหลวงพ่อทันใจนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตหลวงพ่อนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ได้ให้นำแผ่นยันนี้ไปไว้ใต้ฐานหลวงพ่อทันใจ ถืออย่างนี้เลยนะ นี่ทำบุญทอดผ้าป่านะครับก็มีหนังสือสวดมนต์ดู ใส่กระตังนี่ครับวัตถุมงคล ผมมาช้าไปนะครับก็คือ อ๋อ เบี้ยแก้ยังเหลืออยู่นะครับ ผมดูในเน็ตมานะว่า ทันหลวงพ่อรวยนะครับเจิมสีผึ้งนะ ผมอ่านมาอย่างนี้นะไม่รู้ถูกผิดประการใดผมขอโทษนะนั่นจะเป็นหลวงพ่อรวยนะหลวงพ่อรวยจริงด้วย หลวงพ่อรวยจริงด้วยนี่ นี่หลวงพ่อรวย นี่ครับที่ผมบอกว่าทันนี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่ แต่ผมรู้มาแต่อันนี้นะอันเดียว นี่หน้าตู้นะอันนี้น่าจะเก็บ อันนี้น่าจะไม่ได้ให้บูชาน่าจะ แสดงจัดชมให้ดูนะครับ นะ โอเคครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ มาดูสอบถามได้นะครับสอบถามได้นะครับ
สอบถามได้
ก็ที่วัดเลยนะครับ อันนี้เหมือนทันหลวงพ่อรวยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ใช่ไหม เบียร์แก่
ครับครับ
อันนู้นด้วยครับเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ200เหมือนกันไหมครับข้างบน
อันนี้300 ลูกแก้วก็ 300
อ๋ออันนี้ 300ลูกแก้วอันนี้200เนาะ
ลูกเล็กก็200
ตัววัตถุมงคลมีเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับนู่น
อ๋ออันนั้นให้บูชาด้วยเหรอครับโอ้คิดว่าแบบให้
อันนู้นจะเป็นพระ
โชว์
เก่าพระเกจิเก่าๆพระกุพระอะไร
อ๋อคิดว่าให้โชว์จัดแสดง <laughs> อ๋อให้บูชา
ให้บูชา
เนี่ยครับก็ มาเชิญชมดูได้เลยนะครับ
ครับ
พี่อยู่ประจำตู้ทุกวันไหมครับ
ทุกวัน
ทุกวันพี่รบกวนพี่ชื่ออะไรนะครับ
อำนาจครับ
พี่อำนาจนะครับถ้าใคร สนใจวัตถุมงคลหรือสอบถามอะไรก็มาถามกับพี่อำนาจที่วัดได้เลยเนาะโอเคตรงนู้นเขาปิดกี่โมงครับพี่
เดี๋ยวสักพักก็ปิดตรงนู้นจะปิดก่อน
ด้านฝั่ง ก่อน 4 โมง
5 โมง 5 โมงก็จะปิดแต่ก็ใกล้จะปิดแล้วแต่ที่นี่จะปิดเย็นหน่อย
อ๋อ แต่ผมเดินมาเขาปิดแล้วเขาบอกให้ไปที่นี่แต่ก็เหมือนกันแหละ
อ๋อ เหมือน
ครับเหมือนกัน ขอบคุณครับพี่อำนาจครับผม
ที่ตรงนู้นก็เตรียมเก็บฝาดเก็บอะไร
อ๋อครับ
แต่ตรงนี้จะทีหลัง
<laughs> ครับผม
ก็มาแบบทางนู้นปิดก็มาที่นี่ได้เหมือนกัน
ครับพี่ ครับผมครับ โอ้ยลืมอันนั้นเขาเองอ่ะ โอ้มีผ้าห่มหลวงพ่อทันใจด้วย นี่อันนี้ท่านหลวงพ่อรวย เบียร์แกะ กับลูกแก้ว หลวงพ่อรวยวัดตะโก
อืม ของแท้เลยเหรอ
ใช่ เห็นใน YouTube เขาเล่าให้ฟัง ทัน แกมาปลุกเสกเองเลยใช่ไหมครับ
มาก็มาเองมาที่โบสถ์เนี่ยตอนนั้น ตอนที่พิธีปลุกเสกพวกวัตถุมงคลของวัดเนี่ย
ครับพี่ ครับ
จะมาก้าวเกจิอาจารย์ดังๆในยุคนั้นทั้งนั้นเลย
อ๋อ
แล้วหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเฉลิมหลวง ผู้ทีมอะไรที่ดังๆในยุค
อุ้ยหลวงปู่ทิมด้วย
ผู้ทีมวัดพระขาวแล้วก็หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อม
อ๋อ ขนลุกเลย
หลวงปู่เพิ่ม
ครับหลวงพ่อปู
หลวงปู่เพิ่มวัดต้นแก้ว
รวยเพิ่มพูนใช่ไหมครับ
นั่นแหละมานี่กันหมดแล้ว9
โอ้
รูปในตอนนั้น แล้วก็
เก้าลูก
หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก
หลวงพ่อแม้นด้วย
ตอนนี้หลวงพ่อเหลือตอนนี้เหลือหลวงพ่อแม้นอยู่รูปเดียวที่มาที่เนี่ยนะ
โอ้
นอกนั้นมรณภาพไปหมดแล้ว
เตงขออันหนึ่ง นะเบียร์แก่ โอนได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
เตงขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อย
อัน
หลวงพ่อแม้นครบเลย
แล้วลูกแก้วเนี่ย
ลูกแก้วลูกเล็กเหลืออยู่ลูกเดียว200 นั่นแหละ
เหมือนเป็นลูกแก้วอธิษฐานไหมครับ อ๋อ
ลูกใหญ่จะ300
หลวงพ่อแม้นก็ศิษย์หลวงพ่อจงศิษย์นะ
นั่นน่ะ
โอ้
แล้วก็หลวงพ่ออุดมวัดพิชัยอะไร
หลวงพ่อ อ๋อหลวงพ่ออุดมอุ้ยทันหลวงพ่ออุดมด้วย
แล้วก็หลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาติ
หลวงพ่อเฉลิมครับ
มากัน9 รูป
แก้วหรือแก้วเดียว
เดี๋ยวขอหน่อยนะ
ขอดูเบี้ยแก้ว
นะ
ดูได้ไหม
ขอเบี้ยแก้ ขอหน่อย
มันไม่มีแล้วของไอ้พิน ต้องโอนคืนเขาอีก 200
แต่อันนี้คือ
พระศิวลีกับ
จะกินอะไร
นะ
เยอะองค์ละ300
คนละอันเบี้ยแก้
478
ดีที่ไม่ใช่500-600นะครับ <laughs> บางทีที่ทัน หลวงพ่อที่ พี่อำนาจได้พูดมา ตามจริงผมว่าราคาเนี่ย เป็นพันสองพันอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ จะถือว่า ไม่แพงครับควร เก็บไว้นะ ควรเก็บไว้ราคาไม่แรงนะ โอเคครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสาธุ